ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายบัญชานะครับ ฮึบ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาลงภารกิจสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันยากสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ผมคงต้องโกงด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ผ่านแน่ๆครับ ถ้ามันโกงมากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่มีวิธีไหนแล้วครับ การเล่นคนเดียวดูไม่ผ่านนะครับ
เลเวลเจ้าสูงเกินไปสำหรับงานที่นี่แล้วนะ
ต้องขอโทษทุกท่านผู้ชมด้วยนะครับ ด่านสุดท้ายนี้นะครับ ผู้กล้าเดินทางมาจนถึงทางเข้าถ้ำเทพไฟแล้ว แต่ภายในกลับเจอแมลง Rockbug ที่ดุร้ายเข้าขวางทาง ภารกิจก็คือฝ่าเข้าไปพบเทพไฟโดยปราบ Rockbug 3ตัวที่ขวางทางอยู่ให้ได้ นี่แหละครับ ความยากสุดยอดครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือเปล่าด้วยนะครับ ต้องโกงลูกเดียวนะครับ <laughs> โกงอย่างเดียวครับ โกงที่ว่าหมายถึงทำบั๊กนั่นเองนะครับ เพราะ
ขอให้สนุกนะ
ว่าภารกิจนี้ยากมากๆเลยนะครับ ผมว่าแค่ chapter 3ดันยากขนาดนี้มันเหมือนมันยากเกินไปอะครับ แต่ก็เกมนี้เหมือนทำมาเพื่อให้ความสามัคคีนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมจะโกงก็คืออย่างนี้นะครับ ขุดแล้วก็ไปทางนี้นะครับ ช่วย <laughs> คือผมต้องทำอย่างนี้จริงๆครับ ไม่งั้นไม่น่าจะผ่านครับ ขุดข้ามแดนนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งตอนผมเล่นผมก็ทำแบบนี้ประจำนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าภารกิจนี้ยากเกินความสามารถนะครับ ผมกะ ซึ่งถ้าด่านนี้เป็นต้นไปด่านต่อไปนี่จะยากจนไม่สามารถลุยคนเดียวได้แล้วนะครับ ผมต้อง บางครั้งผมอาจจะหยุดถ่าย ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะถ่ายต่อแต่ว่าก็ต้องขอคนอื่นช่วยนะครับ ต้องพอ3ขึ้นไป monster จะร้ายกาจมากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่ถ้าเป็นด่านสุดท้ายที่ 2/6 อะครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของเกมนี้ครับ บอสก็คือบอสเลือดประมาณหลัก150,000นะครับ แต่เพียงลดเลือดบอสให้ได้ประมาณ 50,000 ก็พอนะครับ ถึงก็จะผ่านนะครับ มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วครับ อย่างนี้นะครับ ผมทำอย่างนี้นะครับ <laughs> วิธีโกง สุดๆเลยนะครับ แล้วผมก็รำคาญด้วยครับนกฟินิกซ์ครับ เห็นไหมนี่แหละครับผมรำคาญนกฟินิกซ์นะครับ ตั้งป้อมครับ ตั้งป้อมตรงนี้ครับ นี่แหละครับ รำคาญมากเลยครับ โอ้ โอ้ย โอ้ อ้าว โอ้ย นกเอ๋ย นกเอ๋ย <laughs> รอสักครู่นะครับ คือผมขอหยุดทายก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้ย
ทีนี้จะไม่กินอะไรอีกแล้วใช่ไหม คุณแม่จะได้ทายาให้ฮาน่าไง นะน่าอยากกินขนม
ก็ออกมาแล้วเข้าใหม่นะครับ โอ้ย รำคาญจริงๆ ไอ้นกนี่ อย่างนี้ต้องยิงทิ้ง ต้องฆ่าทิ้งซะก่อน เดี๋ยวป้อมมันยิงสับสนอีก โอ้ย นั่นไง เฮ้ย เกลียดฟินิกซ์เหลือเกิน ผมกำลังอัดโหลดวิดีโออยู่ครับ ทำให้ชักช้าอย่างเงี้ยครับ ขอฆ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย เพื่อทำเหมือนเมื่อกี้อีกนะครับ ไม่อยากจะโกงจริงๆนะครับ แต่ว่าด่านนี้ยากมากนะครับ ความจริงถ้า 4 คนนะครับ มีลิง 1 ตัวต้องเป็นสายดิน มีตัวเติมเลือดประมาณ 1 ตัว มีตัวทำ damage ประมาณ 2 ตัว น่าจะพอได้นะครับ ให้ลิงดินใช้เสา ให้ลิงดินใช้เสาหินนะครับ เสาหินตั้งไว้ตรงไหน ตรงนั้นไม่ได้นะครับ ตรงกลางเหรอครับ ตรงไหน ให้ลิงดินตั้งตรงไหน พอคนเข้ามาปุ๊บ พอเข้ามาก็รีบตั้ง เสาหินนะครับ น่าจะได้นะครับ รีบตั้งเสาหินแล้วก็ให้คนทำ damage ก็ตีตีไปนะครับ น่าจะทน น่าจะพอจะสู้ได้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่าได้ผลหรือเปล่า เพราะว่า monster ก็ ซึ่ง Rockbug นี่น่ากลัวมากนะครับด้วยแล้วก็ความโหดสุดยอดนะครับ ซึ่งผมต้องทำวิธีนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะผ่านด่านนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ความจริงไม่อยากทำเลยนะครับ เพราะว่าเล่นอย่างมีบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าเกมมันทำยากเกินไปจนไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ก็มีนะครับ โดยเฉพาะเลเวลต่ำๆนะครับ
อ๋อเขาเล่นดนตรี
เพลงก็น่าฟังนะครับ ต้องสร้างประมาณ6ป้อมนะครับ ไม่รู้อาจจะไม่ผ่านก็ได้นะครับ เพราะมันยากมากๆเลยนะครับ Status ที่ผมเน้นคือเน้นในเนี่ยครับ พลังเสน่ห์ พลังความเร็ว แล้วก็เน้น INT เป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าพอผมเล่นนี้จบผมก็จะลบตุ่นแล้วครับ เพราะว่าช่วงหลังนี่ผม แทบจะสู้ไม่ค่อยจะได้แล้วครับ คงต้องหยุดถ่ายประมาณเท่านี้ หรืออาจจะถ่ายก็ได้แต่ว่าต้องขอให้คนอื่นช่วยก็มีนะครับ โอเคนะครับ 6ป้อมแล้ว แล้วก็ไปทางนู้น
เจ้าชายเจ้าชาย
สกายริว นี่นะครับ อ่ะ ระวังนะ เราโดนล็อกซะแล้ว นี่แหละครับ ไอตัวนี้แหละครับ ไอตัวน่ากลัวที่สุดในโอ้ยโอ้ย
งานป่านนี้แค่แผนนะเดี๋ยว
ซึ่งมันพุ่งชนแรงมากๆนะครับ ทีละ13 13 13 13 โอ้ย โอ้ย
งานป่านนี้แค่แผนนะท่านชาย
แล้วมันมีท่า กาวล็อกด้วยนะครับ ซึ่งน่ากลัวมากนะครับ มันรุนแรงสุดๆเลยนะครับ โอ้ย หนึ่งตัวแล้วครับ โอเคนะครับ โอ้ย ยากมากๆ เรียบร้อยนะครับ 2ตัวแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ นี่แหละครับ โกงหน้าด้านๆ แบบว่าซึ่งหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นถึงจะผ่านได้นะครับ ซึ่งโอ้ย ไม่รู้ทำไม เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ทำไมบอสมันโหดร้ายขนาดนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย รางวัลก็นี่นะครับ ได้แรง4ก็จะมีประมาณเท่านี้เท่านั้นนะครับ มี MP Potion HP แล้วก็ไข่ยักษ์ แค่นี้แหละครับ แค่คิดก็ปวดหัวแล้วไม่อยากจะ
ให้กับฟ้าเกาทายยัง
ทำอย่างนี้เลยจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคนอื่นเขาเห็นก็ จะว่าอะไรก็ว่าเลยนะครับ ผมมีวิธีนี้เท่านั้นนะครับ
เลเวลจะสูงเกินไปสำหรับการที่นี่แล้วนะ
แต่ก็ผ่านได้นะครับ ต่อไปก็นี่นะครับ หลังจากเดินทางฝ่าพายุหิมะผ่านความร้อนระอุของถ้ำลาวา ในที่สุดพวกผู้กล้าก็มาถึงบัลลังก์ของเทพไฟ ซึ่งเป็นเทพที่ขึ้นชื่อความเก่งกาจในการสู้รบแต่ใจร้อนและแข็งกร้าวจุดๆๆเทพไฟจะมีคำตอบอย่างไรนะ กันนะ โอเคนะครับ ไปฟังกันเลยกันดีกว่านะครับ
ขอให้สนุกนะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมใช้วิธีนี้ในการผ่านนะครับ เพราะว่าไม่มีวิธีไหนแล้วที่จะผ่านนะครับ แล้วมันก็ไม่เหมาะที่จะเล่นด้วยนะครับ นอกจากภารกิจมันยากมากๆนะครับ
ฟ้าเขาไปอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อเขาอยากมีบ้าน
โอเคนะครับ
อืม
โอ้นั่นไงครับ เทพไฟ มีสีขาดูเหมือนคิเมล่านะครับ เห
เป็น
มือนพวกเซนทอร์ คิเมล่า เซนทอร์ เอาตัวการ์ตูนน่ารักมาไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ฮะ เจ้าเป็นใครมารบกวนข้าถึงที่นี่ ข้าคือเทพไฟมูราดินผู้ปกครองธาตุเพลิงและดินแดนแห่งนี้ เจ้าผู้มาท้าทายข้าจงประกาศชื่อของเจ้ามา ขอคารวะท่านเทพไฟผู้สะกดพลังแห่งไฟไว้ในใต้น้ำแข็งแห่งนี้ พวกเราไม่ได้มีเจตนามารบกวนท่านแต่มีธุระสำคัญ พวกเราเป็นผู้นำสารของท่านอัคเซีย ขณะนี้เหตุการณ์ร้ายครั้งสำคัญที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของสรรพสิ่งกำลังใกล้เข้ามา ท่านเทพแสงได้มองว่าท่าน ทางเดียวที่จะหยุดยั้งมหาภัยครั้งนี้ได้ คือพลังของเทพทั้งหกและความร่วมมือของเหล่าสัตว์ทั้งมวล ท่านเทพแสงจึงส่งพวกเรามาขอความร่วมมือจากท่าน ฮึเวลานี้มาถึงแล้วสิ อากาเซียเคยเตือนข้าเรื่องเหตุการณ์นี้เมื่อนานมาแล้ว ตอนนั้นอากาเซียยังหวังว่าโชคชะตาอาจจะพลิกผันเปลี่ยนไปทางอื่น ถ้าอากาเซียให้พวกเจ้านำสารนี้มาเช่นนี้ แสดงว่าสงครามครั้งนี้คงไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้แล้ว ฮ่าฮ่า ข้ารอเวลานี้มานานแล้ว เจ้าสามารถไปบอกอาคาเซียได้ว่า ดาบไฟของข้าพร้อมจะเผาทำลายทุกอริสตูที่ข้าเข้ามาขวางหน้า ทัพของอาคาเซียทุกเมื่อ พวกเจ้าคงเป็นเหล่าผู้กล้าที่อาคาเซียคัดมา เท่าที่ข้าดูเจ้ายังอยู่ห่างไกลจากที่อาคาเซียคาดหวังไว้นัก ไปเถิด เจ้าจงเดินทางไปหาเทพตนอื่น พลังของข้าพร้อมอยู่กับเจ้าเสมอ ขอให้เพลิงในใจเจ้าจงลุกไหม้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ข้าจะรอวันที่ได้พบกับพวกเจ้าอีกบนสนามรบ นี่แหละครับ โอ้ เทพแห่งสงครามจริงๆ โอ้ย ต้องมีแต่โกงอย่างเดียว กับด่านนั้นนะครับ โอ้ ก็จบแล้วนะครับ โอ้ ไม่อยากจะโกงเลยจริงๆนะครับ โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าจะว่าอะไรก็ว่าเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่าศัตรูเก่งซะเหลือเกินนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ ดิกสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย